ระหว่างทางเข้ามาเราเจอจระเข้ด้วยเพื่อนๆ
เต่าเต่าเต่า
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ตัวนี้จะกินของพวกเราหรือเปล่า ยังไงยังไง
ใกล้มามาหาแล้ว
โอ้สวัสดีพี่ฮิปโป ทักทายพอหน่อย แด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 อุ้ยปลาปลา
มาดูมันตรง
ปลาปลาจะคุยกับพี่ฮิปโป
เฮ้ยมาจุบกัน
อุ้ย อุ้ยเขาจุ๊บกันด้วยเหรอน่ะ พี่เฟียสเกิดเรื่องใหญ่แล้วหมามาว่าเราน่าจะหลงทางในสวนสัตว์แน่ๆเลย เราจะเจอพี่โฟล์คไหมนะพี่โฟล์คอยู่ไหนอ่ะ
S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับอยู่กันที่
สวนสัตว์ครับ
ใช่แล้วพวกเราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กัน
สวนสัตว์โคราชครับอ้าวมา
เด็กๆพอไปยัง
พร้อมแล้วครับไปกันเลย
ว้าวเด็กๆเห็นตัวอะไรไหมอะอยู่ตรงนั้น
วาง
กวางเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมแอบส่องก่อนแอบส่อง
มาไว้กัน
นั่นไงนั่นไงพี่เฟรนเห็นไหมน้องกวางกำลังกินหญ้า
โอ้ยชนโอ้ย
โอ้โหเด็กๆดูนั่นด
อ้า ก็จมน้ำมันก็จมน้
ิ โอ้พี่พอสบอกว่าพี่พอสจมน้ำครับเพื่อนๆข้างใต้น้ำเนี่ยมีฮิปโปโปเตมัสด้วยนะตัวใหญ่มากดูดูตัวนี้อ้าปากด้วย ตัวนี้อ้าปากจะงับเด็กแน่ๆเลยอ่ะ
ำกัดคอ
อุ้ยมันกัดมือพอสเฟียสเหรอแล้วทำไมพอสเฟียสเอามือเข้าไปแหย่ในปากงั้นน่ะ
มือขาดแล้ว
อืม
ครับ
<laughs>
ตัวมันเป็นสไลเดอร์ครับ มันกินพอ
โอ้ ตัวนั้นก็อ้าปากเหรอ
มันกินพอด้วย
โอ้ยเสียดายจังเลยเราไม่ได้เอาแตงโมมาให้มันกินนะเขาชอบกินแตงโมมากเลยนะครับ
ตัวนี้มันก็เป็นสไลเดอร์ครับแต่มันขึ้นมาหาพอแล้ว
อุ้ยนี่ไงเจ้าฮิปโปตัวจริงครับเพื่อนๆเฮ้ยมีปลาจิ๋วด้วยเหรอ
อุ้ยมามา มาดู ปลาตัวใหญ่กับ
อ๋อ นี่ไงนี่ไงเขาว่ายน้ำไปไหนแล้ววะ
เขาเอาไว้เป็นอาหารครับ
สวัสดีครับพี่ฮิปโป สวัสดีโอ
โว้ พี่พี่ปอมันอยู่กับกับปลาเหรอ
้ ใช่เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่มันคืออาหารของฮิปโปครับ
เฮ้ยจริงเหรอฮิปโปกินปลาด้วยเหรอ
อันนี้มันมันคือปลากัด
อ๋อปลากัดเหรอนี่ปลาตะเพียนหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โอ้โห มา มันใกล้มามาหาแล้ว
โอ้สวัสดีพี่ฮิปโป ทักทายพอหน่อย แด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 อุ้ยปลาปลา
มาดูมันตรง
ปลาปลาจะคุยกับพี่ฮิปโป
เฮ้ยมันจุบกัน
อุ้ย อุ้ยเขาจุ๊บกันด้วยเหรอน่ะ โอ้เขารักกันแน่ๆเลย
มามาดู มาดู
ว้ายเด็กๆนี่มันตัวอะไรอ่ะ ไอ้
นอนนก
ไม่ใช่หนอนนกหัวไอมันแลบลิ้นใส่พอสเฟียด้วย นี่คือจิ้งเหลนลิ้นฟ้าครับพี่พอส
มาดู มาดู
นี่ตัวนี้เขาจับได้นะนี่คืออาหารของเขามันคือหนอนนกเพื่อนๆ
แต่ให้ไปอยู่ข้างล่าง เชื่อกินนะอันนี้อ่ะ
อันไหนนะ
อันนี้เชื่อกินอ่ะ
อันนั้นกินได้หรอพี่เฟยกล้ากินโอ้ยได้ไงได้ไงได้ไง จ้าเอ๋
เฮ้ยเรือมันเลยขาดอ่ะ
ดูดูมันแลบลิ้นใส่เฟียด้วยอ่ะแดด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 เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่มาก กิ้งก่ายักษ์ครับเพื่อนๆเลย
ไปดูเต่า
อุ้ยพอเฟียเจอตัวอะไรเหรอครับ อู้นั่นมันเต่านี่นะ
เต่า มันใกล้มาหาเราแล้ว
โอ้น้องเต่ายังมาหาพวกเราสวัสดีพี่เต่า
เราเอาไปเลี้ยงอ่ะ ไม่อยากเข้าไปอยู่ในน้ำ
อุ้ยพี่โฟกนั่นตัวอะไรนอนแอ่งแมงอยู่นั้นน่ะ ใช่กิ้งก่าเหรอไม่ใช่กิ้งก่านั่นเขาเรียกว่าตัวตะกรวดครับ
กิ้งก่าตัวยักษ์ บอก
อ๋อเขาใส่เขากินอะไรเยอะแน่ๆเลยพี่เฟียสพุงเลยป่อง
อ๋อมันมีลูกมันมีลูก
เขาท้องเหรอ
มันมีลูกแน่ๆแต่แต่มันตัวเอง
โอ้โหเด็กๆนี่มันเต่าอะไรอ่ะทำไมมันตัวใหญ่อย่างงี้เต่ายักษ์แน่ๆเลย ดูดิน้องกำลังกินอาหารเพื่อนๆ
เอา
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไอ้ตัว นี่คือ
ฮะนี่งูหรือเต่า
เต่า
ไหนร้องเพลงเต่าสิ
เต่าเต่าเต่า
<laughs> เต่ามันมีสี่ขาครบไหมมีสี่ขาครบเปล่า ดูดิเห็นไหมเขากินอาหารเพื่อนๆว้าว
มัน มีสองขา อะไรไปครับ
ดูดูโผล่หัวมาแล้ว อ่า
จะไปไหนดีอ่ะ
แล้วฝั่งนี้ก็คือเต่าชูกาตา ดูดิดูดิเห็นไหมมีหลายตัวเลยเพื่อนๆ
ไปอยู่ไหนล่ะ มันมาดูมันมันมันไม่มีหัว
ฮะทำไมตัวนั้นมันไม่มีหัวเพราะว่าเขาหดหัวเข้าไปในกระดองไงครับ
เขาว่านอน
นี่ไงนี่ไงตัวนี้เดินมาหาพวกเราแล้วพี่เต่า
มันเดินไปฝั่งนั้น
เดินไปไหนเดินไปไหน
ที่
<laughs> เดินไปอาบน้ำเหรอลูกเดินไปไหนอะหลงทางแล้วพี่เต่า มาพี่พอพี่เฟียพวกเรามาป้อนอาหารเต่ากันดีกว่า อ่ะนี่อาหารนะเขากินผักบุ้งครับ มามา
ไม่เขาเขา
กินไหม
เขาไม่ไม่ให้เรา
อ๋อทำไมเขาไม่มากินของเฟียสเลยใช่เปล่านี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ตัวนี้จะกินของพวกเราหรือเปล่า โอ้ ยังไงยังไง โอ้โห
โยนลงไปเลยโยนลงไปเลย
จุกๆแน่นๆผักล้นๆเลย <laughs> น้องจะกินหมดไหมนะ
กินเยอะๆมาดูอะไรแข็งแรงมาดูกบยักษ์
อะไรหรอ อุ้ยไหนกบยักษ์อ่ะ
มามาครับกบยักษ์ก็คือโซนสัตว์เลื้อยคลานครับ
อุ้ย
จะลองไปดูกันไหมครับ
เนี่ย นั่นเหรอกบยักษ์จริงๆด้วยเพื่อนๆที่นั่นน่าจะเป็นถ้ำกบแน่ๆเลยเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูกันดีกว่าระหว่างทางเข้ามาเราเจอจระเข้ด้วยเพื่อนๆ เฮ้ยพี่โฟพี่โฟ
มันรักมันมันรัก
อ่ะพี่พอสกอดจระเข้ได้เหรอไม่กลัวเลยเหรอนี่จระเข้ฝาแฝดเหมือนพอสเฟียสเลย ตัวใหญ่จริงๆ
มันมันลูกหัวสองตัว
นี่เด็กๆดูนั่นสิเราเจองูตัวใหญ่ด้วยนี่คืองูเหลือเผือก
ห้ามครบ
อ่าเขาบอกเขาติดป้ายว่าห้ามเคาะกระจกห้ามรบกวนพี่งูนะครับเห็นไหมเขาขดตัวอยู่ในถ้ำกำลังนอนอยู่ตัวใหญ่มากๆเลยอยากกินเด็กไหมครับนี่คือบ้านของจิ้งเหลนลิ้นฟ้านี่ไงนี่ไงน้องนอนตรงนั้น
นี่ไง
นี่คืองูหลามปากเป็ดเพื่อนๆดูปากมันจะแบนๆนะเห็นไหมนี่เหมือนเป็ดเลยอ่ะ พี่เฟียสพี่พรเห็นตัวอะไรซ่อนอยู่ตรงมุมนั้นหรอ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยอุ้ยงูสีส้มงูหลามบอลไพทอนแน่ๆเลย ดูน้องคนนี้ดิน้องคนนี้เขาหลับนะครับเขาคือเต้กูขาวดำดูดิเขาหลับตานอนหลับแล้ว
เอาตัวนี้
นี่เขานอนกลางวันนะคะ พี่เฟียสเกิดเรื่องใหญ่แล้วหมามาว่าเราน่าจะหลงทางในสวนสัตว์แน่ๆเลยเราไม่เห็นพี่โฟล์คเลยพี่โฟล์คอยู่ไหนอะครับ
อยู่อยู่ในในดงงู
ฮะอยู่ในดงงูเลยเหรอ มาพี่พอสพวกเราข้ามสะพานไปฝั่งนั้นกันดีกว่า เราจะเจอพี่โฟล์คไหมนะพี่โฟล์คอยู่ไหนอะ เอ้าพี่โฟล์ค พี่โฟล์คมาแล้วเด็กๆพี่โฟล์คหายไปไหนมา
พี่ผมสิแม่น้อง
โอ้โหพี่โฟล์คใจดีแอบไปซื้อไอติมให้น้องนี่เองนี่อะกินไอติมพักผ่อนกันให้สบายเลยนะ happy ไหมล่ะโว้ยระวังหกอ่า สดชื่นไหมคะพี่พอสอืม
ผีเสื้อ
พี่พอสมาดูนี่สิพอสเห็นเปล่านั่นตัวอะไรนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
จระเข้
นี่ของจริงเพื่อนๆนี่เห็นไหมเห็นไหม ว้ายตัวใหญ่มากเลยอะ
บ้าบ้า
น้องน่าจะกินอิ่มแล้วนอนกลางวันแล้วแน่ๆเลย